สวัสดีค่ะ ดูแลกันไปค่ะ แพรวพราวแสงทองเผยภาพผู้จัดการคุณยุ้ยแอดมิทที่โรงพยาบาลค่ะ
Can't conceal it what deep down
ทำเอาแฟนคลับเป็นห่วงกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะได้ออกมาแจ้งข่าวว่าคุณยุ้ยผู้จัดการของแพรวพราวเองต้องนำส่งโรงพยาบาลอาจเป็นเพราะความเครียดจากประเด็นต่างๆที่ทำให้แฟนคลับไม่ได้หลับไม่ได้นอนขอบตาคล้ำเลยทีเดียวกับประเด็นของมือที่ 3 ระหว่างแพรวพราวแสงทองและหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะโดยโพสต์ของแพรวพราวเองออกมาชี้แจงแจ้งเรื่องผู้จัดการค่ะโดยระบุว่าล่าสุดผู้จัดการนิลุยวูบเป็นลมน่าจะเพราะความเครียดแฟนคลับทั้งโทรด่าพิมพ์ด่าแชทด่าอยากปกป้องก็ขอคนละหนึ่งกำลังใจให้นิลุยหน่อยนะคะขอโทษนะรักยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวท็อปไลน์ค่ะ และล่าสุดค่ะแพรวพราวเองได้ออกมาอัปเดตภาพขณะที่ผู้จัดการแอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าดูแลกันไปนะอีเฒ่าคือบ่นอนก็ได้ที่จริงก็บ่ได้นอนมาหลายมื้อละละสู้ๆตามด้วยอีโมจิชู2นิ้วค่ะทั้งนี้ค่ะแฟนคลับทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ผู้จัดการนุ้ยหายป่วยในเร็ววันค่ะ
You who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so.